ปวดแขวปวดฟันบ่หายมิดซีรีมิดอิงติ้งแขวโยกแขวโค้ยกระชับขึ้นแน่นอน เปิดโต้ผลิตภัณฑ์ใหม่ ยาสีแขวหรือว่ายาสีฟัน อีสานสมายสุดยอดยาสีฟัน อีสานสมายแขวโยกแขวโค้ยแขวโยกแขวโค้ยวะติ <laughs> อย่าฟ้าวไปถอน มาแล้วอีสานบ่เจ้าจัดให้แขวโยก แขวโค้ยปวดแขวหรือทุกอย่างเรื่องในปาก มาแล้วผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ของอีสานบ่เจ้าเองนะครับ นี่นะครับ นี่ซื้ออีสานสมายนะครับ เป็นยาสีฟัน แก้ทุกอาการในปาก หลังจากเฮาคัดเฮาสั่นเฮาเทสเฮาร้องมาตั้งบักโดน บัดที่นี่ลงโตแล้วนะครับ ด้วยยี่ห้ออีสานสมายโดยอีสานบ่เจ้านะครับ เรื่องแขวโยกแขวโค้ยนี่ กระชับขึ้นแน่นอนนะครับ อันนี้ถ้าเรื่องปวดบ่ปวดแขวปวดฟันบ่ อันนี้หายปิดทิมอีหลีนะครับ หายมิดซีรีมิดอิงติ้งบ่มีอาการเลยนะครับ ขอแค่ใช้อีสานสมายใส่จากสองสามสี่เทื่อนี่ก็สิรู้ผลแล้วว่า เออ มันดีอีหลีต้องเทสต้องลองค่อยเปิดผลิตภัณฑ์ไหม เจ้าเปิดใจหรือยังดีอีหลีและดีจริงนะครับ อันนี้อีสานบ่เจ้าการันตีได้เลยนะครับ เพราะว่าจากการเทสจากการทดลองจากการโอ้เกือบปีนะครับกว่าสิลงโตก่อนนี้อีสานบ่เจ้าเคยไลฟ์สดไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าบ่ลงโตบ่ดีอีสานบ่เจ้าบ่เอาต้องดีที่สุดแล้วก็เห็นผลที่สุดจังสิได้จังสิเอา นี่มันโตนี่ลงโตแล้วครับ <laughs> อีสานบ่เจ้ารู้ดีว่าคนปวดแขวเวลามันปวดนี่มันกินหยังก็บ่ได้อิหยังแตะก็บ่ได้นะครับ มันสิปี๊ดขึ้นเลยแหละนะครับ อันนี้อีสานบ่เจ้ารู้ดีนะครับ ถึงผลิตถึงเฮ็ดผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมา เพื่อพี่น้องโดยเฉพาะเพื่อคนที่มีปัญหาเรื่องแขวโดยเฉพาะรออีกหนึ่งอาทิตย์นับจากมื้อนี้นะครับ พร้อมเลย หลังจากหนึ่งอาทิตย์นะครับ ไอ้ผู้ใดมีเรื่องปัญหาเรื่องแขวเรื่องปากเนี่ยเฮ้ยจบในอีสานสมัยนี่แหละ <laughs> อันนี้ก็เป็นขี้ผึ้งอีสานบ่เจ้านะครับ นี่สุดยอดแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้หลายคนนะที่นั่นใส่แล้วเห็นผลเกี่ยวกับสะเก็ดเงินเชื้อราหรือว่าแพ้สารอหย่างต่างๆ หรือว่าแผลกดทับหรือว่าแผลบงเบาบงเบาหวานอย่างน่ะได้เบิดนะครับ อันนี้สุดยอดดีดีเฮาเฮ็ดมาด้วยคุณภาพ คนใส่ถ้าใส่แล้วต้องเห็นผลเฮาอยู่ได้ก็เพราะคุณภาพมันดี มันเยี่ยมอีหลี เยี่ยมจริงจังจังอยู่ได้นะครับขี้เพิงอีสานบ่เจ้าเฮาเฮ็ดมาโดนแล้วนะครับ อันนี้ก็พร้อมนำส่งนะครับนี่ <laughs> สุดยอดขี้ผึ้งสมุนไพร ยาสีแขวอีสานสมัยนี่ก็รออีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็สิพร้อมพร้อมส่ง <laughs> ผู้ใดมีปัญหาก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> อันนี้สุดยอดของดีของจริงของแท้อีสานบ่เจ้าการันตี